ตายแล้ว เพียงฟ้า ทำไงดีอะโอ้ยพ่อเธอปล่อยพวกเราไปเถอะ เฮ้ยทำไงดีตกในวงล้อมแล้ว เอาเลย
ปล่อยพวกเขาไปเถอะเพคะ
ดวงใจกับสนธยาพระองค์ท่าน
ดวงใจสนธยา
ใช่ใช่
เออ ทุกคนฟังให้ดีนะ หากใครพาข้าสายันกับสุโขทัยได้กลับไปถึงแล้วจะให้แต่งงานดวงใจ
หมดแค่ไม่ยัง ยอดดับเลย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนระวัง
เจ็บพ่อ
เอา
เฮ้ย
สนธยาระวัง
เฮ้ย
โอ้ดูหมุนดูเขาหมุน
เอาละครับ สร้างความงุนงงให้กับฝ่ายตรงข้าม
ระวังตัวเพื่อน
เจ็บพ่อ
เข้ามา โอ้ยทำไมด้วยตั้งเก่งขึ้นมาเชียว
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
ตัวดาบ
ตัวจะหมุนทำไมวะ
เจ็บพ่อ เจ็บพ่ออย่างเลยนะ
ไอ้ ระวังตัวเพื่อน
ไอ้นี่นี่คันนี้เยอะอยู่
คนเดียวเลยอ่ะปากหมดเลย
โดนตัวเอง
เก่งที่สุด โอ้โห สุดยอด เรียบร้อย
ดูใจ
เก่งมากเก่งมาก
เฮ้ย แน่จริงเข้ามาดิ
นี่เขาไปหมดแล้ว
ยืนอีกตัว
เอาเฮ้ย
เอาละครับชักจำกันไม่ได้แล้วตอนนี้
เอาเฮ้ย ไอ้ยืด ตายแล้ว
โอ้ย
ปัญญา
หลอกมันหลอก
ให้กูเก่งหัว
พวกเดียวกันไม่ดูหรือไงฮะ
โถยืด
เออเดี๋ยวก็ตายฟรีหรอก
กูเดียวกันแท้ๆเลยมึงยืนตรงนี้ทำไม
เออมึงยืนผิดที่ผิดทางมึงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหเอาแล้วเก่งเลยเก่งโอ้เก่งโอ้ย
แป๊บ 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 ไอ้ชนแสนหมีถ้ามึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็ยกพวกกลับมาอีกสิวะ
เออ
กลับมาเลย
เอ้ย
แป๊บ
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 เอ๊ะโอ้โห
แป๊บ
แป๊บ เป๊ะ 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 โอ้โหเหนื่อยแล้วว่ะ
เอาเลยครับพระองค์ท่านเออ
เมื่อกี้นี่พระองค์ท่านทรงตรัสว่าอะไรพระเจ้าค่ะ
เอาเราบอกว่าหากใครพาเราสายันไปกับสุโขทัยได้เดี๋ยวจะให้แต่งงานกับดวงใจ
อืมแป๊บ มาแสนหมี
เก่งเหลือเกิน
มึงมานั้นเจอเข่าคู่กูแน่
เขาพูดยังไงวะ
นี่
โอ้พูดอะ
สุดยอดเลยพระองค์แล้วพระองค์พูดจริงหรือพูดเล่นพระเจ้าค่ะ
อัจฉริยะ
โดนแน่
เราพูดเล่น เฮ้ยเขาคู่ไปไหนแล้ว
ปากปากปาก
สะอื้น
ใจ เธอแสนวีกลับมานี่ก่อน กลับมาฆ่าฉันให้ตาย
เป็นอะไรอ่ะ
อยากตายว่ะ
ยังไงแน่เนี่ยพระองค์
เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลย
เออยังไงแน่พระองค์ท่านพูด
นี่เราเป็นกษัตริย์แต่แล้วไม่เคยทำเราพูดเรื่องจริง
ไปแล้ว ไอ้ชาวเสรีมึงรู้จักกุศลทยาน้อยไปซะแล้วมึง
ข่าวคู่เลย กระโดดถีบตีนคู่เลย
ตัวผีไงวะ ขึ้นมาเก่งมากเพื่อน
ลำดาบโชว์เลยลำดาบโชว์มัน
เนี่ย
หมดเลย
มึงก็เล่นให้หมดไปเลยวันนี้พรุ่งนี้หยุดแล้ว
มันปิดแล้ว
เห็นไหม
เพื่อนเราพูดความจริงเดี๋ยวกลับมาถึงสุโขทัยแล้วนะเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าว
องค์ราชบุตรพูดจริงหรือเปล่าพะยะค่ะ
พูดจริงก็พยานก็มีเนี่ย
แน่ใจนะยืดย่อเป็นพยานให้แล้วนะพะยะค่ะ
กลับไปรอเลยเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวได้เลย
ห้ามผิดคำพูดนะพะยะค่ะ
เดี๋ยวเราตามไปที่หลังไปตามไปก่อน
เดี๋ยวไปเป็นสะใภ้เมืองของท่านนะเจ้า
จ้าโชคดี
เมืองของท่านเนี่ยยาถ่ายดี
เป็นอะไรอ่ะ
แหม
นี่เป็นห่วงหญิงเขาขอให้ทรงทรงพระเจริญจากกระหม่อมท่านน้ำปลาตาหน่อไม้
สมน้ำหน้าปากดีไปเลย รีบไปสิเพคะ ถ้าเสด็จพ่อมาอีกหม่อมฉันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะเพคะ
ไม่ไปด้วยกันเหรอ ไม่ได้ เธอมาช่วยฉันเอาไว้ทำให้ฉันหลุดพ้นจากความตายเพราะฉะนั้นฉันจะขอตอบแทนเธอ ไปอยู่สุโขทัยด้วยกัน
จะพาหม่อมฉันไปอยู่ด้วย
ไปเป็นพระมเหสีที่พระที่กับฉันเลย